คุณผู้ฟังคะ ครม.ได้มีการอนุมัติเงิน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท จัดหายาโควิด สิบเก้า เพื่อหน่วยบริการสุขภาพทุกระดับค่ะ โดยในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ได้มีการเห็นชอบโครงการจัดหายารักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กรอบวงเงิน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดสองเจ็ดศูนย์แปด ล้านบาทระยะเวลาดำเนินงาน สาม เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แบ่งเป็นสำหรับซื้อยาและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ของใหม่ ก็ได้แก่ ยาฟาวิพิราเวีย ยาโมนูพิราเวีย เฉลี่ย ยี่สิบเจ็ด ล้านเม็ดต่อเดือน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทค่ะ และยาเรมเดซิเวียอีกจำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพัน หน่วยต่อเดือน เป็นจำนวนเงิน ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าหก ล้านบาทวงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าหก ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้นะคะ เงินที่อนุมัติในคราวนี้นะคะ ก็ยังเป็นการแบ่งค้างชำระสำหรับยาฟาวิพิราเวียและยาโมนูพิราเวีย หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านเม็ด จำนวน สองพันหกร้อยห้าสิบสามจุดแปดหนึ่ง ล้านบาทอีกด้วยค่ะ และค่าชุดตรวจ เอ ที เค จำนวน หนึ่ง ล้านชุด จำนวน ยี่สิบสามจุดห้า ล้านบาท ของเดือนมีนาคมจนถึงเดือนมิถุนายน หกห้า รวมวงเงิน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง ล้านบาทอีกด้วยนะคะ